ความหลากหลายของสังคม และรูปแบบการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์นับวันจะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีส่วนอย่างมากในการก่อให้เกิดความหลากหลายทางสังคม โดยการนำนวัตกรรมมามีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจ และเพื่อตอบสนองความต้องการของสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยี พงษ์สวัสดิ์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ นวัตกรรมก้าวล้ำเพื่อยกระดับธุรกิจไทย สู่ความมั่นคงของประเทศชาติไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
มันไม่เห็นขาเหรอ
เรายาว
พวกเราทีมเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน นำเสนอบทเพลงประจำสถาบันมาพงษ์สวัสดิ์นับหนึ่งสองสามสี่พวกเรา ห้าหกเจ็ดแปดการศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต การศึกษาเป็นความคิดที่เป็นผล การศึกษาพัฒนาความเป็นคน การศึกษาทำให้คนเป็นคนดี หนึ่งสองสามสี่เอ้า ใครจะไปยกมือขึ้นห้าหกเจ็ดแปดใครจะไปก็ไปกันนะ
ไม่ว่าจะผ่านมากี่ทศวรรษ ไม่ว่าจะผ่านมากี่เทคโนโลยี เราจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อพวกเราทุกคนมีความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงของประเทศชาติ
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดินถิ่นสยามสำนึกใน น้ำพระทัยอันงดงามทั่วเขตคามในยามนี้มิลืมเลือน แม้ตะวันสาดแสงร้อนแรงนัก แต่ความรักประจักษ์ใจหาใดเหมือนถึงฝนหลั่งสั่งลาฟ้าสะเทือน ยังยิ้มเยือนรอรับองค์พระทรงชัย จอมทัพไทยองค์อาจชาติทหารปณิธานหาญกล้าจะหาไหน เสด็จตามรอยบาทพ่อสืบต่อไป แม้นไกลไกลมิทรงท้อขอดำเนิน ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสถานอภิบาลพระผ่านฟ้าสง่าสี ขอถวายความจงรักและภักดีปวงไทยนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญปวงไทยนี้ ขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ